ของเรามันจะมีรสชาติจืดและหอมใบเตยใช่ไหมคะแต่บางท่านเขาต้องการรสชาติอ่ะเขาอยากใส่น้ำผึ้งลงไปเนี่ยบางคนก็อาจจะขอใส่กาแฟดำลงไปเนี่ยมันจะมี
อืม อืม อ๋อ
ใช่
จริงๆถ้าชาภู่หลานเนี่ยไม่ไม่อยากให้ใส่น้ำผึ้งเข้าไปเนาะหรือว่าไปกินแบบกาแฟเสริมเข้าไปเพราะชาตัวนี้ค่ะมันเป็นสูตรสมดุลทำให้ร่างกายสมดุลอยู่แล้วนะคะสูตรถ่ายพิษถ่ายสมดุลปรับให้ร่างกายอยู่ในสมดุลแต่ถ้าพี่ไปใส่น้ำผึ้งน้ำผึ้งเนี่ยมันเป็นรสหวานนะคะหวานถ้าเราใส่เยอะเนี่ยมันจะกลายเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะถ้าใส่เยอะเกินไปนะมันจะทำให้ชาเนี่ยค่ะเปลี่ยนสูตรไปเลยค่ะมันไม่ใช่สูตรในการถ่ายพิษละมันจะทำให้ตัวร้อนนะคะเลือดสูบฉีดดีก็จริงแต่มันจะร้อนนะคะร่างกายเสียสมดุลกาแฟอีกเหมือนกันกาแฟเป็นฤทธิ์ร้อนทำให้เลือดสูบฉีดดีแต่ใส่ชาเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ร้อนนะคะมันจะร้อนหนักกว่าเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำเนาะถ้ากินก็กินกาแฟได้แต่ขอให้คนละเวลากับกินชานะคะไม่ให้ผสมกันดีกว่าเดี๋ยวสูตรมันจะเปลี่ยนนะคะ